พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้เราเข้ามาเพื่อศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะเข้าใจศาสนศาสตร์หลักการในความเชื่ออย่างถูกต้องในพระเจ้าว่าให้หัวใจของเราได้ขจัดสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระเยซูกับพระเจ้านั้นออกไปขอความเชื่อของเรานั้นจะสร้างสิ่งซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันซึ่งเป็นพลังและฤทธิเดชให้กับเรากับพระเจ้านั้นได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันกับพี่น้องได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันขอพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงมีชีวิตอยู่นั้นจะทำให้เราทั้งหลายนั้นได้รับการ ก็ได้รับกำลังที่จะกลับใจที่จะสามารถ เผชิญหน้ากับพระเจ้าได้ด้วยการที่เรารู้ว่าเราได้รับการชำระโดยความเชื่อในพระเจ้าขอให้ รูปเคารพ ที่มันขัดขวางเรากับพระเจ้านั้นห่างไกลชีวิตเราและเรามีชัยชนะในนามพระเยซูขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่ตัดสินใจ ทิ้งรูปเคารพทุบทำลายรูปเคารพที่อยู่ในบ้านที่อยู่ในใจนั้นออกไปขอพระเจ้าเมตตาเขาให้มีชัยชนะให้เขาได้ดีเพราะว่าเขายึดพระเจ้าพระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเขาทุกคนได้มีพระพรได้มีทุกสิ่งที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ
ฮาเลลูยา พี่น้องเราทั้งหลาย อธิษฐานเผื่ออาหารพร้อมกันมื้อเที่ยง ท่านขอและจะได้ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรง ที่พระองค์เมตตาให้ประทานอาหารเอาไว้ในแผ่นดินโลกให้สัตว์และมนุษย์ได้รับประทานอาหารทุกสิ่งอย่างที่ข้าพระองค์และพี่น้องลูกหลานข้าพระองค์จะรับประทานมื้อเที่ยงขอพระองค์ทรงทำความมหัศจรรย์ในอาหารให้อาหารทุกสิ่งทุกอย่างเป็นยารักษาโรคอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเป็นยาเสริมกำลังรับประทานแล้วให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพรผู้จัดสรรจัดเตรียมอาหารให้เขาได้มีแต่ความสันติสุขมีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้าอาเมน ฮาเลลูยา
พระเจ้าทรงรักพี่น้องทุกคน ฮาเลลูยา